สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการแก้ไมค์มีเสียงตืดนะครับ ก่อนอื่นให้คลิกที่สามเหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วจะมีลำโพงนะครับ ให้คลิกลำโพงตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคลิกขวาครับ เสร็จแล้วก็คลิก Recording Device ครับ เสร็จแล้วก็คลิก ดับเบิลคลิก Front Mic นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก Enhancement ตรงนี้ครับ Noise Suppression แปลว่าระงับเสียงรบกวนนะครับ ให้ติ๊กถูกนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคนะครับ ถ้าไม่คลิกโอเค มันก็จะไม่รับข้อมูลเข้าไปนะครับ คลิกโอเคครับ เช็คดูว่าเราทำสำเร็จหรือไม่นะครับ คลิกกลับไปอีกทีครับ คลิกขวา คลิก Recording Device ดับเบิลคลิก Front Mic คลิก Enhancement อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ เราเซตเข้าไปแล้วครับสวัสดีครับ